สวัสดีครับ ต่อไปนี้จะเป็นการพยากรณ์ไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่นะครับ ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 30 มิถุนายน 2567 นะครับ ดวงตามหาเหล่งได้เปิดเข้ามาในพยากรณ์3ใบครับ เป็น The Death และไม้8อัน และเป็น อัศวินถือดาบนะครับ ไพ่ The Death เป็นไพ่แห่งความมีเคราะห์หรือความตายเกิดขึ้นดวงชะตาเป็นเรื่องของการงาน จะมีเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆนานาเรื่องการงาน แต่อาจจะไม่ร้ายแรงมาก เพราะเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีนะ ต้องพยายามทำบุญสุนทานบ้าง หรือสะเดาะเคราะห์บ้าง หรือว่าจะทำแล้วแต่ให้สบายใจให้มีสตินะครับ เมื่อเราขับรถไปทำงานก็มีสตินะครับ จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ แต่ช่วงนี้ก็คือช่วงตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2567 ก็เป็นทุกขลาภ อย่างเช่นว่าถ้าเรามีโชคลาภในช่วงนี้นะครับ โชคลาภไม่ว่าจะเป็นโชคลาภอะไรก็ตาม ก็จะมีทุกขลาภไปตามมาผมบอกว่าขออย่าประมาทเด็ดขาดนะครับ เพราะไพ่ตัวนี้เป็นลักษณะของไพ่เดชอยู่แล้วครับ เนื่องจากมีเจ้ากรรมนายเวรมาเจอตัวขึ้นมาก็ดี ถ้าทำการบวชพราหมณ์หรือไปสะเดาะเคราะห์บางสกุลเป็นคนตายก็ได้นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ บางคนก็ไม่เชื่อก็ตามใจ แต่ถ้าเกิดเชื่อหน่อยก็ดี คือทำบุญใส่บาตรทั้ง3รูป หรือบริจาคเงินสร้างห้องน้ำให้แก่พระพุทธศาสนานะครับ ให้แก่ บริจาคทานให้แก่คนไร้ญาตินะครับ ในเรื่องของศาสนาคริสต์ก็ตามดี จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ขอพรพระแม่มารี จะอำนวยผล นะครับ เปิดทางแก่ท่าน พบกับทางสันติสุขแก่ท่านนะครับ เป็นแบบนี้ แต่ดวงชะตาเรื่องของความรักจะเป็นลักษณะของไม้หลายอัน จะเป็นผู้ที่ วันศุกร์นี้จะเป็นผู้ที่เจ้าชู้เหมือนกันครับ อาจจะเป็นคนที่ว่ามีผู้หญิงมาชอบเยอะ หรือมีผู้ชายมาชอบเยอะ เป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนที่เขิมเหิมตามใจ ที่เขิมน้ำใจต่างๆนานา จึงขอบอกกล่าวว่าคนที่เกิดในวันศุกร์นี้ต้องพยายามตั้งใจดี จะรักชอบคนไหนต้องดูให้ดี เพราะว่าชีวิตการมีคู่นั้นอาจจะอยู่ไปช่วงสั้นๆเท่านั้น ถ้าเกิดอยู่ยาวต้องลองดูว่าคนนี้จะอยู่ดีไหม ถ้าเกิดว่ามีลูกมีเต้าก็จะเดือดร้อน คิดมาก เพราะเลี้ยงลูกแล้วไม่ได้ดั่งใจ ดื้อรั้นอะไรประมาณนั้นนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นี้จะเป็นลักษณะของผู้ที่มีอัศวินถือดาบ คือการต่อสู้และฝ่าฟันนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นเอเทนาเป็นนักรบต่างๆนานา หรือเป็นเทพเจ้าแห่งพระอาทิตย์ขึ้นมานะครับ หรือเป็น พญานาคที่เป็นบุตรชนชั้นกษัตริย์นะครับ จะเป็นท่านปู่ศรีโธเป็นอาจารย์นาคราชก็ดีตามที ก็ไปขอพรตาดานที่ต่างๆได้นะครับ ถ้าเป็นเช่นนี้จึงบอกว่าคนที่เกิดในวัน ศุกร์นี้แต่เป็นผู้ทำอะไรก็แล้วอย่าประมาทเด็ดขาดเพราะมีการเดินทางจะมีเคราะห์มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมีโรคภัยก็เจ็บช่วงท้องปวดท้องหรือมีการเพื่อเป็นผู้หญิงก็จะมีการปวดประจำเดือนที่มากก็ต้องอดทนหน่อยนะครับสิ่งเหล่านี้เพราะว่าเป็นภัยธรรมชาติเป็นลักษณะของร่างกายที่เป็นธรรมชาติแล้วถ้ามีประจำเดือนขึ้นมาก็ค่อนข้างจะเดือดร้อนประมาณนั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ อย่าประมาทเด็ดขาดนะครับต่อไปเป็นตัวเลขหมาเรียงกันนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์ หลักสิบนะครับ หลักหน่วยนะครับ หลักสิบ หลักหน่วย8558นะครับ ขอสำเร็จตามปรารถนาคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ อันนี้ขอจบ สำหรับผู้ที่พยากรณ์เกิดในวันศุกร์ต่อไปเป็นวันเสาร์นะครับ ครับ มาวาระสุดท้ายและสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์ ตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2567 นะครับคนที่เกิดวันเสาร์ใบแรก ใบ 2 ใบ 3 เป็นช่วงของการเงินการงานเกี่ยวกับเรื่องของ ตัวเลขนะครับเกี่ยวกับเรื่องของบัญชีนะครับคนใหญ่ที่ทำบัญชีระมัดระวังหน่อยครับ ทำบัญชีต้องรัดกุมต้องเป็นที่ถ้าเกิดการทำบัญชีลักษณะเปิดเป็นร้านทำบัญชีก็ดีต้องปรึกษากับผู้ที่เป็นลูกค้าว่าจะทำบัญชีขนาดนี้เป็นแบบนี้ได้ไหมต้องมีแจ้งรายละเอียดไม่ได้ไปทำแล้วไม่แจ้งรายละเอียดก็ไม่ได้ต้องมีที่แจ้งให้ละเอียดมาก เรื่องของการทำค้าขายจะมีการขาดทุนหรือกำไรถ้ามีการขาดทุนต้องพยายามลดต้นทุนให้เป็นอย่างมากการขายออนไลน์ก็จะมีการต่อรองเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นขายของบ้านขายของช่อง ขายของค้าขายที่ดินต่างๆนะก็ล้วนแต่ก็จะมีการต่อรองราคาจากราคา5 ล้านเหลือ2 ล้าน 5มันก็ขึ้นเกินไปไหมครับใช่เราต้องมีเหตุผลต่างๆนานาอธิบายว่าคนลดได้เท่านี้เท่านี้และเป็นสิ่งมีของแถมเกิดขึ้นอย่างเช่นว่าซื้อรถซื้อลาก็ราคา 790,000 ก็ลดได้100,000แต่ก็มีของแถมอีก 200,000 บาทประมาณนั้นให้เกิดความชักจูงเข้ามาเป็นลักษณะนี้สำหรับผู้นี้ก็กี่คนกับคนบนเสาก็จะมีการใช้เป็นหนี้เป็นสินใช้บัตรเครดิตกู้หนี้ยืมสินมาระมัดระวังอย่าประมาทนะครับ การใช้เงินอนาคตนี้ถ้าไม่มีเงินเข้ามาทันใจก็ลำบากใจเหมือนกันนะครับแต่สำหรับเรื่องความรักจะเป็นลักษณะเรื่องความรักคือ คนรักเก่าจะกลับมาคืนดีนะครับเป็นแบบนี้ ทำให้ ความเข้าใจเกิดขึ้นเมื่อเราเลิกกับผู้หญิงคนนี้แล้วก็เจอผู้หญิงอีกคนหนึ่งเป็นคนเก่าขึ้นมาหรือเป็นผู้หญิงที่จะพบกับผู้ชายผู้ชายจะมาง้อคืนดีเข้ามาเป็นแบบนี้ ก็ต้องดูก่อนว่าพฤติกรรมของแต่ละคนในอดีตเข้ามานี้เป็นอย่างเช่นใดนะครับที่สำคัญก็คือว่าการถือเป็น Hermit ก็เป็นผู้ที่ครองตนอยู่ ในชีวิตก็คืออยู่เป็นโสดก็ดีถ้าอยู่เป็นคู่ก็ดีต้องทำอย่างไงมั่งชีวิตครอบครัวความสัมพันธ์ในครอบครัวสำคัญมากถ้าเกิดไม่สบายใจจริงขอพร เจ้าแม่รัศมีเรื่องการเงินการทองก็ดี หรือเป็นเจ้าแม่อุมาเทวีก็ดีขอเรื่องของความรัก เรื่องของการเงินการทองได้เช่นเดียวกัน ลักษณะสิ่งเหล่านี้ต้องขอพรสิ่งต่างๆขึ้นมา จึงเกิดผลอย่างที่ดียิ่งผลสำหรับคนเกิดวันเสาร์มีอย่างนี้ครับ สรุปว่าเรื่องการเงินต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเรื่องการค้าขายต้องมีระวังการขาดทุนไม่ว่าการ ขึ้นมาต้องบูชาอะไรต่างๆกันมาที่เกิดขึ้นมาที่สำคัญคือความรักเก่าจะกลับมาคืนดีนะครับหรืออาจจะไม่มาก็ได้แต่เกิดว่าไม่มาก็ครองตนโสดบวชเป็นพราหมณ์ก็ได้ครับหรือเป็นพระ นะครับเป็นแม่ชีแล้วแต่ครับเป็นนักบวชสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นี้ก็เป็นเช่นนี้นะครับขอบคุณมากนะครับแต่สำหรับดวงตามหาเล้งก็เกิดวันเสาร์ดีอย่างนี้ครับ ดัก10หลักหน่วย หลัก10คือเลข2หลักหน่วยคือเลข9 29นะครับ ครับจบคำพยากรณ์คนสำหรับเกิดวันเสาร์ สรุปว่าทั้ง7วันนี้เขาพยากรณ์ มาเพียงไว้พอ คร่าวๆถ้าสนใจก็โทรศัพท์มาหา 0816153438 นะครับหรือ ID Line บ้านเขียวที่ผม วางไว้ตรงที่ พื้นที่บริเวณของขอบหน้าจอนี้นะครับ จะมาดูที่ตัวเองค่าดูที่สำนักหมอดูก็แค่300 บาท เป็นกันเองดูออนไลน์ก็ได้ครับแล้วแต่ติดต่อมา ด้วยความยินดีขอให้ท่านคิดสิ่งใดสมปรารถนาพี่บูลมุขงมั่งคั่งตลอดไปด้วยกันเถิด สาธุ